คิดถึงชุดแต่ง คิดถึง ASC at SPORTCAR BODYKIT สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Deepal S07 นะครับ พร้อมด้วยชุดแต่ง NEXTER เดี๋ยวพาไปดูในรายละเอียดกันครับว่าจะสปอร์ตดูดีขนาดไหน สำหรับชิ้นหน้าจะเป็นดีไซน์คล้ายลิ้นแต่งขนาดกระทัดรัด ชิ้นงานเป็นสีรถตัดด้วยสีดำเงา ให้ความสปอร์ตและเท่ในเวลาเดียวกันครับ ในส่วนของด้านข้างจะเป็นดีไซน์ที่เติมเต็มให้ตัวรถดูมีมิติมากขึ้นครับ ในส่วนของชิ้นหลังมาในสไตล์ Diffuser ชิ้นงานเป็นสีตัวรถตัดด้วยสีดำเงาให้ความสปอร์ตพร้อมด้วยความเท่อย่างลงตัว และสำหรับผู้ที่ต้องการความดุดันเพิ่มขึ้นอีกระดับ สามารถเลือกทำเป็นสีดำเงาล้วนทั้งชิ้นได้ด้วยนะครับ